This is me, my name, Pesh from Thailand. I currently go back and forth with Indonesia. Oh, my life in the bus. Thank you for support me. Let's enjoy.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพชรกำลังออกไปข้างนอกนะคะ ไปหาข้าวเที่ยงทานไปด้วยกันค่ะ วันนี้อากาศอึมครึมนะคะ ในเมืองจาการ์ตาอินโดนีเซีย เพชรเลยไม่ไปไกลค่ะ กลัวฝนตกหนัก แล้วจะเกิดรถติด เลยขับรถออกมาแค่หนึ่งกิโลจากที่พักค่ะ ถึงลานจอดรถเรียบร้อยแล้ว สถานที่นี้เพชรเคยมาถ่ายแล้วครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อยากมาลองร้านอาหารของที่นี่ดูบ้างค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร ไปทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ จุดที่เพชรยืนอยู่นี้นะคะเพื่อนๆ รายล้อมไปด้วยสำนักงานออฟฟิศของสถานทูตค่ะ ทั้งยุโรปและเอเชีย ตรงข้ามก็เป็นสถานทูตจีนค่ะ ซ้ายขวาหน้าหลังก็เป็นของเดนมาร์ก นิวซีแลนด์ สิงคโปร์ อินเดีย มีของไทยด้วยค่ะ คือจุดที่ยืนนี่คืออีกที่หนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าใจกลางเมืองจาการ์ตาค่ะ มองหาร้านอาหารนะคะว่าจะทานอะไรกันดี แล้วก็ได้แล้วค่ะ เดินเข้ากันเลยค่ะ ร้านนี้ค่ะเพื่อนๆ
Dua. Pardon? Oh, this one is okay?
ได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ สองที่ตรงนี้ดูสว่างสดใสค่ะ ร้านก็สวย ปัญหาที่ตามมาก็คือคุณฝรั่งบอกว่าจะงดแอลกอฮอล์หนึ่งเดือนค่ะ ตกใจมากเลย แต่เพชรนั่งในร้านอิตาลีแล้ว เพชรไม่พลาดที่จะต้องดื่มไวน์ค่ะ เลยขอชิมไวน์ขาวร้านนี้มีสองรสชาติด้วยกัน เพชรเลือกแก้วที่สองค่ะเพื่อนๆฝรั่งไม่ดื่มนะคะ จะเป็นเพชรคนเดียวที่ดื่มไวน์ สั่งมาหนึ่งแก้ว เป็นไวน์ขาวค่ะ รสชาติไม่ขมเกินไป แล้วก็ไม่หวานเกินไปค่ะเพื่อนๆ นั่งหน้าบาร์เลย บรรยากาศดีค่ะ อาหารจานแรกมาแล้ว เป็นขนมปังกับโคคัสค่ะ เป็น เนื้อหมูอบแห้งนะคะ แห้งไม่สนิทนะ อันนี้ต้องทานคู่กับไวน์จะอร่อยมากค่ะ ขนมปังสดอร่อยให้เต็มสิบค่ะ โคคัตรสชาติดีค่ะเพื่อนๆ อาหารจานนี้เพชรเริ่มมาทานเป็นเมื่อ สามสิบ ปีก่อนที่แล้วนี่เองนะคะ มาฟังเสียงขนมปังกันค่ะ มาดูอาหารจานที่สองกันค่ะเพื่อนๆ เป็นไก่ อบบาร์บีคิว กับเฟรนช์ฟรายทอดนะคะ อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ฝรั่งกำลังเลือกแล้วว่าชิ้นไหนนะจะหยิบให้เพชรดี แล้วก็เลือกชิ้นนี้ค่ะ อ่ะยังไม่ใช่ อ่ะ เอาหน้าอกให้เพชรเหรอ หยิบช้าจริง อ่ะได้เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห สุภาพบุรุษมากเลย หยิบอกไก่ให้เพชรทาน เนื้อนุ่มค่ะ อร่อยกำลังดีเลยค่ะ อาหารร้านนี้คุยไปคุยมาจะว่าไป ให้เก้าเต็มสิบเลยค่ะ อาจจะเป็นเฟรนช์ฟรายอมน้ำมันไปนิดนึง แต่เนื้อไก่นี้สุดยอดค่ะ อร่อยอร่อยอร่อย เฟรนช์ฟราย อมน้ำมันไปนิดนึงค่ะ แต่ก็ได้อยู่
Mm, super hot.
เพชรย้ายมานั่งหน้าบาร์นะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะ มานั่งไม่ถึงสองนาทีค่ะ เป็นถังแก๊สกาน้ำหวานหรืออะไรหรือสักอย่างอะค่ะเพื่อนๆ โซดาหรืออะไรเนี่ย พุ่งกระเด็นไปดีนะคะ ไม่โดนหัวใครในร้านสักคน โชคดีไปค่ะ สั่งค็อกเทลค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะ รสชาติดีค่ะ ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เดินไม่ค่อยตรงแล้วค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไป ดีนะคะ ไม่พลาดลง บ่อมีกระโดดด้วยนะคะ แดดแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพชรมาเดินอยู่ที่วันซาโต แดดแรงมากเลยค่ะ แล้วก็สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทานข้าวอิ่มแล้วค่ะ กลับบ้านได้แล้วค่ะ วิวที่นี่สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพชรจะให้ดูวิวนะคะ สวยงามจริงๆ อยู่ใจกลางเมือง คูนิกัน จาการ์ตา ตรงนี้เป็นสถานที่ใหม่นะคะ เขาก็เลยทำการเตรียมที่ชาร์จรถไฟฟ้าไว้ด้วย ตอนนี้เพชรไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆ แดดแรงมากเลย แล้วเป็นโรคอะไรไม่รู้ ลืมแต่แว่นตาค่ะเพื่อนๆ แสบตาเหลือเกิน เวลาหน้าร้อนจาการ์ตาก็ร้อนจริงๆค่ะเพื่อนๆ แดดแรงมาก ไปก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เพชรด้วยค่ะ